เอาละฮะก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับมาอีกแล้วกับ Imposter Hide ว่ะโอ้โห ไม่ได้เล่นนานมากนะครับผมเล่นไปตั้งแต่เลเวลเจ็ดนะครับปีที่แล้วโอ้โหนานจัดนะฮะเออรอบนี้นะครับผมพอดีว่าแบบไปเจอคลิปตัวเองไงแล้วลองคลิกลิงก์ดูแล้วแบบเฮ้ยมันก็ยังมีให้เล่นอยู่นะฮะเออสำหรับใครที่อยากเล่นนะผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่รู้จักเกมนี้นะฮะก็เป็นเกมที่ผู้พัฒนาอินดี้นะเขาสร้างอ่าสร้างมาให้เล่นนะครับจะเป็น Among Us เลยนะฮะก็คือรูปแบบตอนแรกนี่คือตัวละครโมเดลนี่คือเหมือน Among Us เลยแต่เหมือนว่ามันน่าจะโดนลิขสิทธิ์ก็เลยเปลี่ยนไปนะฮะเป็นแนว Among Us แบบอ่าตอนแรกใน Among Us นี่คือเป็น สอง ดี ใช่ไหมแต่อันนี้เป็นแบบ สาม ดี เลยครับก็คือเราทำภารกิจแล้วก็ต้องคอยหลบ Imposter นะหลบตัวร้ายเออหลบตัวร้ายที่แบบว่าเป็นเอเลี่ยนคอยจะจัดการเรานะฮะและนี้มันเปลี่ยนโมเดลแล้วมันน่าจะแบบว่าเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับผมโอเคสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ด้านล่างนะฮะใต้คลิปไว้เลยนะครับผมใครอยากเล่นจัดไปนะฮะ โอเคอันนี้ตัวเราโอ้โหน้องน่ารักจัดน่ารักจัดเลยนี่คือเราผมเป็นอ่ะพอดีเลยนี่แหละน้องไข่ดาวนี่แหละ โอ้โหแล้วเลเวลแปดความยากร้อยสี่สิบอ้าวกดผิด ไป ไปเลยครับ โอเคกด E นะฮะดู map เหมือนเดิม กด V V คือเปลี่ยนเป็นตัวละครน้อง เออน่ารักแต่เราเป็นแบบนี้ดีกว่าเพื่อความเร้าใจเฮียมาสองตัวเลยโอ้โห อันนี้คือเห็นเราปะเนี่ย อุ้ย ตกใจครับทางนี้มี ทางข้างหน้าใช่ไหม มีจริงมีจริง อันนี้คือทำ quest เฮ้ยหมอบได้ไหมหมอบได้โอเคหลบก่อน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  โอ้โห <laughs> มึงยังไม่เนียนเหมือนเดิมเลยเว้ย เสียงไม่มีว่ะ เสียงหายว่ะเอาออกไหม เอาชิบหายละโอเค ไป ซ่อม อันนี้คือลากจับให้พอดีแล้วมันจับไงวะ เอ่อ อ๋อนี่นี่นี่ เออหันหัวเรือปืนใหญ่อุ้ยตกใจโอ้โห เดี๋ยวมาอย่างงี้เหรอโอ้ เห็นบอกว้ายมามามาเห็นไหมเนี่ยไม่น่าเห็นหรอกโอ้ย โอ้ยมาสองตัวอะไร โอ้ ดู ไป โอ้ ไม่ได้แดกพี่หรอกจังหวะเนี้ยไปเลยไปให้ไวนะ เดือดเลยเดือดเลย เดือดเลย ไปยังไปยัง ยืนนิ่งอยู่เลย มันไปทางไหนมันมันแยกทางเหรอ เย็นเคมืดแล้วว่ะ มืดจัด อุ้ยโอ้โห เฮ้ยมึงรู้อ่ะ มันรู้ไม่น่าเห็นไม่น่าเห็นถ้าเห็นนี่คือเอ้ยไกลเกินไกลเกินอ่ะ เอา เอา โห มึงเห็นแค่นี้เลยเหรอ เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า เจ๊ โอเคนี่ไงว่าแล้วโอ้ อันนี้คือวิ่งยาวๆงั้นน่ะวิ่งสับตีนแตก ต้องวิ่งแบบไม่ให้มันเห็นเลยว่ะไม่ให้มันรู้ตัว มันจะตามมาอยู่ปะ โหเพื่อนเราไปแล้ว มีรูไหมมีหลุม เสียงมันเงียบครับเสียงมันเงียบทำอะไรงั้นน่ะ เออด่วนๆเลยด่วนเลย ปลิง นี่มาไปให้ไวคลิปเราอยู่ตรงไหนครับทางซ้ายมือ โอเคประตูทางซ้ายมือโอ้โห มีดัก มาเป้ามาเป้าจังหวะนี้คือ อืม ซ่อนตัวซ่อนตัว หรือมันเห็นมันเห็นไข่ดาวเราโอ้โหมันเดินมาพร้อม สองประตูอ่ะสองฝั่งเลยจ้าเอ๋เปล่า ถ้าเห็นว่าไข่ดาวนี่คือยิบหายอู้เหยียบ อะไรวะ หรือว่ามันเห็นวะ ไม่ใช่แล้วมั้งไม่ใช่แล้วมั้ง เอาเอาออก <laughs> เอาเอาเอาออกดิเอาออกดิ หรือว่ามันไม่ให้เราหมอบแล้วถ้าหมอบคือเรายังไงก็โดนแน่ ใช่ไหม โอเค วิ่งก็ได้จังหวะนี้มันให้เราวิ่งหนีแน่นอน แน่นอนเลยโอเค ไม่ยอมไม่ยอม อันนี้ เสียงมันมาว่ะ เสียงมันมาถ้างั้นก็ มันมาจริงว่ะ มันน่าจะมาแค่สองตัวแหละ โอเค งั้นเราวิ่งครับทำเวลาโอ้โหแล้วทางนี้มันไม่มี quest เลยโอ้โหทางนี้ครับกลับ โอ้โหมันก็จะเหมือน map map แบบว่า map ใน Among Us เลยนะอันแน่เดี๋ยวมันจะเอ๋ไงต้องจะ เงียบอย่างนี้โอ้โหเสียวตอนมึงเปิดมากอ๋อ อยู่ไหนไม่มีครับ นี่ทางนี้มีสอง quest เดินมาไหมอ่ะไม่น่าทำเวลาหน่อย เร็ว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  เร็วเร็ววิ่งเร็วเร็ววิ่งส่งไฟเร็วเร็วสิวะใจคอไม่ดี เร็วเร็วเร็วผมเอามือออกกันไฟดับเหรอ ชิบหายแล้วซ่อมไฟครับ โห แล้วมืดจริง จ้าเอ๋ปะเนี่ย ตูโอ้ย โอเค เอ่อกด เปิดไฟ ด่วนๆเลยอันนี้คือมี quest ไหมตรงเราไม่มีครับ กลับไปที่เดิมได้ไหม มันจะมาจ้าเอ๋ป่ะ เสียวเหมือนกัน เสียงมาเสียงมาเสียงมาแน่นอนสวัสดีเสียงมาแน่นอนถ้าดักทางกูร้องนะบอกเลยเอ่อทางนี้ ซ้ายมือ ไม่มีเสียงร้องงั้นรีบทำครับทำเวลาดีมากเอ่อ มันต้องดึงไฟอ้าวอันนี้ป่ะปืด อ้าวเสร็จแล้วเหรอ อ้าว เร็วเกินเร็วโพด อันนี้มันเสียเวลาตรงนี้โอเค ตามครับ อ่านี่นี่แล้วล่างไป เร็วเร็ว โอเคหนึ่งสองสามสี่ครับช่องท้ายครับ โอเค อุ้ย ถูกไหมถูก เสียงมาไหม ไฟดับอีกแล้ว อุ้ย หายแล้วซ้ายหรือขวาวะเนี่ย โอ้โห เหลือเชื่อ อุ้ยนี่จะแย่ดิจิบหายแล้วจิบหายแล้วมันเดินมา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 อุ้ยอุ้ยโอ้โหเออเออ Triple ผมไม่กล้าลงหลุมไม่กลัวมันเห็นไงสรุปไงวะ กวนตีแล้วกวนตีแล้วอันนี้กวนตีแล้วโอ้โห เหลือเชื่อครับเหลือเชื่อครับ เสียงมันมาว่ะ หรือว่าเราเปิดมุมมองนี้มันเลยเห็นนี่หมอบท่อนี้ไม่เห็นแน่นอน ต้องอย่าให้เห็น ได้เห็นป่ะ ไม่เข้ามาหรอก ถ้าเข้ามากูสิแย่โอ้โห ไปแล้ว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  ไอ้ ไปแล้วสิ ทำไมเสียงมันใกล้ เสียงมันใกล้ เอ่อรูดบัตรเหรอ อ้าว โอเค รูดบัตรด่วนครับด่วนๆเลย เฮียใกล้จัดเลยใกล้จัดอุ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันเข้ามาเหรอ ไม่เข้ามันวิ่งไปทางซ้าย อือ ไปทางนู้นครับไปทางห้องไฟ เออ เราออกขวาแล้วไปห้องโถงกลางก่อนเลยไหมดาวอยู่ด้านบน เฮ้ยประตูมาประตูเปิด ไม่น่าเห็น ไม่น่าเห็นไม่น่าเห็น มาตัวเดียวป่ะตัวเดียว เดินวนอ่า ปิดไฟกูอีกแล้วโอ้โห เหลือจะเชื่อแล้วไปไงครับ มันไปซ้ายว่ะ ไม่ไปขวา ออกไปแล้ว ประตูฝั่งนู้นแล้วครับทั้งนั้นเราก็ เฮ้ย โอ้ไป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 เร็วเร็วเร็วทางนี้ห้องไฟป่ะ เอ้าชิบหายแล้วเลยห้องไฟไปผิดทางอะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ห้องนี้ห้องนี้ตันห้องนี้ตันอย่างมาก ตันอย่างอ้อมโอ้ย หวาดเสียว โอ้ยโอ้ยอย่าจ้าเอ๋กูนะเอ้ย เอ้า เดี๋ยวผมอยู่ไหนเนี่ย ทางเดิมเหรอ จิบหายวิ่งไปทางเดิม นี่ มืดเกินตรงนี้ ไม่มานะเพื่อนขอร้อง เจ๊เอ๋ว้าย ยังยังซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อน โอ้โห มืดเกิน จะเอ๊ะ อย่ามาดักกูตรงห้องไฟ อ้อมอ้อมเลยจังหวะนี้คือต้องอ้อมแล้ว อ้อมเลยอ้อมเลย อ้อมไปอ้อมไปยาวๆผมอยู่ไหนนี่โอเคโอ้โหวิ่งยาวสิกูร้อยไปดิ โอ้โห จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋อย่ามาทางนี้นะจ๊ะพี่ขอล่ะพี่ขอล่ะพี่ต้องวิ่งไปไปไปเฮ้ย อืมอย่ามีเสียงก็พอ จะดัก ถือว่าขอเลยอย่าดัก สุ่มเจ็ดสุ่มแปดเลยนี่ดีครับอุ้ยกดผิด อืมตึบตึบตึบ โอเค เอ่อตรงไหนใกล้ละเอ้ย มีเฟซตรงเราเหรอ ใช้ได้ใช้ได้ มันมาแล้วว่ะมันมาแล้วว่ะ หวัดเสียวว่ะหวัดเสียวว่ะ หวัดเสียวว่ะ เข้าตัวมาป่ะ มันใกล้เกิน ถ้าประตูเปิดนี่คือ ต้องระวัง มัน เข้าดิ ไม่รู้มันเข้ามา รอยเท้า ไม่ใช่รอยเท้าเสียงเท้า มันเดินมาข้างหลังเราปะวะหรือมาทางข้างหน้า อุ้ย <laughs> ผมว่าน่าจะอยู่ข้างหลังแหละ เออ แต่ไม่เสียงมันมีเหมือนอยู่ด้านหน้าตัวหนึ่งเลยวะ เอ้ยข้างหลังหลัง นี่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  ข้างหลังเลย โอเค ไม่เห็นเนาะ ตก อุ้ยแล้วประตูเปิดมันเดินกลับมาเหรอ อะไรวะ ไม่เอาดี ไปแล้ววะ เออโหโหเสียเวลาจัดเลย อืมอุ๊ยกดไม่ทัน เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ฮะ เฮ้ยโอ้โหเล่นยากอย่างเงี้ย เล่นแง่เล่นแง่ เริ่มใหม่อีก โอเค เตรียมกดครับ อ่าน้ำตาจะไหล ต้องรอพอดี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  โอ้อะ ให้เร็วสิให้เร็วให้เร็วให้เร็วให้ไวโอเค โอ้ย เหลือเชื่อเหลือกี่ quest quest เดียว อ้าวไม่ใช่ quest เดียวอันนี้มันซ่อมไฟ ไฟดับ อืม โอ้โหตั้งสี่ quest เอ่อ ผมออกทางไหนได้บ้างทางนี้ ทางนี้คือห้องโถงกลางก็มีนะเนี่ยอุ้ยเฮียโอ้ ดักกูสินะอ้อมดิจังหวะนี้คืออ้อมดิงานอ้อมก็มาครับจังหวะนี้ อาจจะเอ๋มาสองคนเลย งั้นเราเราวิ่งไปวิ่งไปยาววิ่งไปยาววิ่งไปยาววิ่งไปครับ อืมวิ่งมามันมีแค่สองตัวแหละไม่น่ามีมากกว่านี้เพราะฉะนั้นมาครับไปเข้าประตูอ่า เงียบเลยเงียบเลยกดอ่าทิ้งดิกดไงอ่ะ อ่ะดูดไงอ่ะ อันนี้คือไงสิ ทำความสะอาดครับ อ๋อจับ แม่ ไม่เล่นไม่ได้เล่นมาอัสนานนะครับลืม ว่า quest ไม่ทำยังไงเสร็จแล้วไป เอ่อ quest ตรง ห้องโถงห้องโถงฮอเลยฮอกลางเลยจ้าเอ๋ นี่อีกอันเดียวเอ้ยอีกตั้งสามอันเลยเหรอ ดูไงเป็นอีกอันเดียววะโอ้โหรอไฟ นานจัด แล้วแม่งโผล่มานี่คือร้องนะเร็ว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 มึงวิ่งส่งเร็วเร็วสิวะอึ๊บ เออโอ้โห แล้วเอ้า ผมเลยมาเปล่าเนี่ยไม่ใช่อะทางนี้ทางนี้ทางนี้ เยเค โอ้โหแล้วไฟดับกูด้วย เฮ้ย เดี๋ยวทางไหนเนี่ย เอ้าชิบหายแล้วมืดจัดเลยเดี๋ยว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  มันอยู่ทางไหนเนี่ย ใกล้ๆเออเดี๋ยวดูโอ้โหเดี๋ยวมึง หาประตูไม่เจอไม่ใช่อะไร เออ ไปครับวิ่งไป อย่าดักนะ ดักร้องเลยนะ อึ๊บไม่มีละเงียบละ ตรงไปหน่อย ไปเปิดไฟก่อนนะประเด็นน่ะ ตัวนี้ก็ต้องไปเปิดไฟ อย่าดักก็พอขอร้อง โอ้ยไป let's go กี่รอบวะเนี่ย เราแก้ไฟกี่รอบวะเนี่ย อืม อ๋อ ออกนี่ รอบหนึ่งนะ โอเค งั้นก็ไปทางนี้ตรงไปครับเข้าประตูตรงจะโดนไหมเนี่ยจะเอ๋ป่ะ อาจารย์เอ๋ ต่อใจหมดห้องนี้ว่ะ ห้องนี้มีที่หลบไหมไม่มีนะเนี่ยสวยนะเนี่ยบอกเลย เออเอ้าอันไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าผิดผิดห้อง เสียงอุ้ย ห้องนี้เหรอตรงนี้มีที่หมอบอ๋อทางนี้ แต่มันก็ถ้ามันมาก็ร้องไห้นะ มาตรงนี้คือหลบยากเลยนะ เอ่อ ต้องกลับไปว่ะ ย้อนกลับไปทางเดิมสตาร์เรียก ตุงตุงไม่ค่อยกรีดการเท่าไหร่เลยเลเวลแปดจริงปะวะ โอ้แล้วเดี๋ยวมันต้อง มันต้องดับไฟว่ะแน่นอนเลยโอ้โห แต่ไม่เป็นไรผมโหดมาก ผมโหดมาก อันแน่ ไม่กรีดการ์ดกันหรอก เออเดี๋ยวนี้แล้วพาอ้อมเลยพาอ้อมเลย ไม่อ้อมว่ะ หลอกหลอกอุ้ยขี้รออ้อมก็ได้ กูอ้อมก็ได้แหม ลัดทางเก่งซะด้วย เออไป สตาร์ท ว่าแล้วไง ว่าแล้วไง ว่าแล้ว มันต้องทำอย่างนี้กับผม โอ้โห จะเอ๋ตัวเองรอบที่ สี่ห้าหกเจ็ด ไป ย้อนกลับไปแล้วก็จะเอ๋กันเลย อะจึบอืมยังก่อนยังก่อน อะเจ start reactor ครับ ไป reactor ไหนวะ เอ้า ทางไหนเนี่ย อ๋ออันนี้แหละถูกละ เร็ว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  อ่าอันกลางครับ อ่า โอเค สี่ห้าหกครับ เร็ว โอเคสี่ สี่ห้าหกสี่ อันท้ายแล้วเร็ว เร็ว สี่ห้าหก สี่แล้วก็แปดอ่า โอ้ หวาดเฉียว <laughs> ถึงจะไม่เท่าไหร่แต่ก็หวาดเฉียวหวาดเฉียวเลยเออโอเคครับก็มาเล่นกันให้ดูคลิปละเลเวลละกันนะฮะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะแล้วก็ถ้าใครอยาก support ผู้พัฒนานะ developer ก็เข้าไป support กันได้นะครับผมช่วยเหลือกันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่เลเวลหน้านะครับไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ